มีเพื่อนเล่นไหม
ไม่มี
นี่มาเล่นกับพี่ดีกว่ามีคนดูด้วยนี่มีคนดูด้วย
ขอเข้าแชท เข้าแชทโลกเขาก็เตะออกหมดหนูแต่งตัวไม่เท่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วฮัลโหลครับหนุ่มหวานครับจำพี่ได้ไหมครับ
ใครอ่ะ
จำหิวมะม่วงได้ไหมครับ
จำได้ที่ปักธงอ่ะ
ใช่ ใช่เหรอไม่มีปักธง
พี่มี
ปักธงไหนครับ โอ้ โอ้ my god
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ8แล้ว
8 ขวบ
ใช่อยากเลี้ยงชีชีน้องใช่ไหม
ได้เดี๋ยวแบกแดงสี่น้องเลยได้เลยจะบอกอะไรคนดูไหมตอนนี้ stream อยู่
stream อยู่เหรอ
ใช่ใช่ไหนจะบอกอะไรคนดูไหมแล้วคนดูเราฟังเนี่ย
รักกันดู
เฮ้ยน่ารักอีอันนี้รักคนดูนะครับ
จะเปลี่ยนชื่อไหมเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเล่นอีกตัวหนึ่ง
เรียกอีกรหัสหนึ่งเหรอคะ
ใช่ใช่รหัสนี้ไม่มีปักธง
มีท่าอะไรบ้าง
ไม่มีเลยไม่มีนี่มีแต่หมวกแร่นี่หมวกแร่นี่ขายได้15,000
มีแค่ท่าเนี้ย
น้ำหวานโชว์หน่อยน้ำหวานโชว์หน่อย
แล้วก็ท่าเนี้ย
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดโคตรตึงโคตรตึงคนดูบอกโคตรตึงโคตรตึง
ไปฝึกฝีมือมาแล้ว
ฝีมืออะไร
งัดหัวรัวๆอย่างก็โปเลย
อย่างกระโปเลยเหรอ
วันนี้จะเป็นอายุโอเคตัวจริง
แล้ววันนั้นเป็นตัวปลอมหรือตัวจริง
แค่วอร์มมือ
วิชายูเค
ที่รางวัล
กระโดดมาชุบหน่อยหนูมะม่วงอยู่
ไหนน้ำหวานอยู่ไหน ไหนน้ำหวานน้ำหวานอยู่ตรงไหน
มะม่วง ต้องไอชุบข้างหลังครับโอ้โหตอนนี้
โอ้โหวอร์มมือ
อีตาเดียวหนูขึ้นกูเสียว
มีเพื่อนเล่นไหม
ไม่มี
นี่มาเล่นกับพี่ดีกว่ามีคนดูด้วยนี่มีคนดูด้วย
ขอเข้าแชท เข้าแชทโลกเขาก็เตะออกหมด
เขาเตะเขาทำไมเขาเตะขนมหวานออกอะน้ำหวานเล่นไม่เก่งเหรอ
กัน หนูแต่งตัวไม่เท่
โหยหาความรักความเมตตา
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เชิญเดี๋ยวพี่ไปแต่งตัวใหม่ก่อนน้ำหวานแต่งตัวไม่เท่ได้ได้พี่จะแต่งตัวเหมือนขนมหวานนะพี่จะแต่งตัวให้เป็นชุดไก่นะน้องๆเพื่อขนมหวานเลยนะวันเนี้ยยังไงล่ะเล่นน้ำหวานน้ำหวานเข้ามาแล้วนี่อ่ะพี่ก็แต่งตัวไม่เท่เนี่ยน้ำหวานเลือกเลยว่าจะให้คนไหนเล่นโอเคไหม
ได้ได้
คนนี้ให้เล่นไหม
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้ให้เล่นไหม
ฮายโย
ครับ
ให้เล่นไหม
ฮายโย
น้ำหวานแต่งตัวไม่เท่เดี๋ยวพี่ก็แต่งตัวไม่เท่เหมือนกันเนี่ยน้ำหวานต้องเชิญตึงแล้วมีคนใส่ชุดอายุโอเค
ไงอ่ะไม่เห็นมีเลย
นี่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 
แป๊บนะ จับแล้ว กับชายบอาชีพ
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยจัดการให้ละ เรียบร้อยเรียบร้อยน้ำหวานปั๊มเลือดเลยน้ำหวานปั๊มเลือดเลยไม่เป็นไรพี่จัดการให้แล้ว
นี่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย นี่มันต้องอย่างนี้ต้องตึงๆเฮ้ย
ตามหนมหมันมา
เจ็บ โอเคไหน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 น้ำหวานไปทางไหนมาเดี๋ยวพี่ตามไปมาเลยมาโอเคน้ำหวานสั่งลุยเลย
นี่ ล
ไหนไหนไหน
งกัน
โอเคลงตรงนี้นะโอเคได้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 เพิ่งน้ำหวานระวังระวังอย่าวิ่งไปทางนั้นอย่าวิ่งไปทางนั้นอันตราย
ไฟหน้าผมสองตัวฐานเราสองตัวด้วยพี่
โอเค
โอ้
หลังก็มีสองตัวนะพี่ฐานเราอ่ะ
โอ้มันกระโดดเข้าหน้าต่างแล้วมันแตกยัง
เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวเป็นเดี๋ยวพี่อ้อมกัน
เฮ้ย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 
เฮ้ยไหนไหนใครทำน้ำหวานใครยิงน้ำหวานไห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 นตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หวานโคตรตึง
น้ำหวานโคตรตึงข้างหลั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 งน้ำหวานข้างหลังทางนี้ทางนี้มาทั้งหมดตามพี่มาตามพี่มาพี่พาไปจัดการให้มา อ้าวน้ำหวานไม่ตามเฉย น้ำหวานทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ อุ้ยเรียบร้อยแล้วเพื่อนโดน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  อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยน้ำหวานโคตรตึงน้ำหวานพูดหน่อยครับพี่อยากได้ยินเสียงของน้ำหวาน
ขยโยพูดหน่อย
<laughs>
อ้าว
น้ำหวานเคยขึ้นแดงไหม
ขึ้นแค่ไดมอนด์สอง
เคยขึ้นไดมอนด์สองแต่ไม่เคยขึ้นแดงใช่ไหม เดี๋ยวพาไป
พี่ไม่ได้ขึ้นนะ
ดาวดาวดาวพี่
เฮ้ยขอคิวมั่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้น้ำหวาน
อ้าว
โอ้เขาจะยิงพี่เขาจะยิงพี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษ เขาจะยิงพี่พี่ก็เลยยิงเขาก่อนได้ไหม
ได้
โอเคน้ำหวานให้อภัยนะเดี๋ยวพี่มาแบกขนมหวานแล้วก็แบกคนดูไปด้วยเลย
ต้อง จุด
ร้อยครับผม สามสาม ประตูสุดท้าย อู้ง่ายมาก
คิว
หมดแล้วหมดแล้วชนะ 4-0 ครับ 4-0 นี่มาดิ แรงแดง คือฝั่งนั้นแรงแดงหมดเลยนะจริงๆอ่ะ โอ้น้ำหวานเก่งมากเลยน้ำหวานน้ำหวานโคตรเก่ง
น้ำมันคิวเลย
นี่น้ำหวานเก่งที่สุดแล้ว